สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆหนึ่งรุ่นนั่นคือพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับภปล รุ่นสมโภชพระอุโบสถเฉลิมพระเกียรตินะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับปีพ.ศ. 2550นะครับผม พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรภปลรุ่นนี้เนี่ยผมได้นำเสนอมาหลายรุ่นเลยนะครับผมรวมทั้งองค์นี้ด้วยนะครับแต่พอดีไปเจอ องค์ใหม่ก็เลยนำเสนอเพิ่มนะครับผมมีนำเสนอไปแล้วทั้งเนื้อทองเหลืองและเนื้อสามกษัตริย์นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยผมค่อนข้างให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะรุ่นนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรภปลรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่า รุ่นนี้เนี่ย จัดสร้างในวาระ โอกาสที่เป็นมงคลมากๆแล้วก็สำคัญมากๆถึง3วาระนะครับผมก็วาระแรกก็คือก็เป็นปีมหามงคลนะครับที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับผมทรงเจริญพระชนมายุ80 พรรษานะครับในปีพ.ศ. 2550 นะครับผม แล้วก็ วาระที่2เนี่ยที่มีความสำคัญก็คือว่ารุ่นนี้ใช้คำว่าสมโภชนะครับคือสมโภชพระอุโบสถเฉลิมพระเกียรติวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผม คำว่าสมโภชเนี่ยปกติทางวัดโสธรเนี่ยเขาจะใช้นะครับ ในวาระโอกาสที่มีการ เฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นมงคลมากๆนะครับผม ปกติทางวัดโสธรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็มีการใช้คำว่าสมโภชเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2518 นะครับผมในครั้งนั้นเนี่ยในปีพ.ศ. 2518 เนี่ยทางในหลวงรัชกาลที่9นั้นท่านทรง กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ยกทางวัดโสธรนะครับขึ้นเป็นพระอารามหลวงพระอารามหลวงนะครับผมแล้วก็ ในขณะนั้นก็มี พระเทพ คุณาธารนะครับเจ้าวาดวัดโสธรนะครับแล้วก็สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระราชาคณะนะครับเถรสมาคมนะครับเจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาค เจ้าคณะตำบลจังหวัดนะครับ ก็แล้วก็เจ้าวัดต่างๆในทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเข้ามาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีการฉันภัตตาหารถึง1,000 รูปนะครับเมื่อวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2518นั่นเป็นครั้งแรกที่ทางวัดโสธรใช้คำว่าสมโภชนะครับผมเพราะว่า ทางในหลวงท่านโปรดเกล้าขึ้นเป็นวัดโสธรขึ้นเป็นพระอารามหลวงนะครับและหลังจากนั้นก็มีครั้งนี้นะครับที่มีการใช้คำสมโภชอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เรามีการเฉลิมพระเกียรติ พระอุโบสถหลังใหม่นะครับผมเลยใช้คำว่าสมโภชซึ่งจะใช้คำว่าสมโภชอีกครั้งต่อไปนี่ก็น่าจะยาวเพราะว่าพระอุโบสถหลังใหม่นี่ก็เพิ่งก่อสร้างเสร็จนะครับ ก่อสร้างแต่ปีพ.ศ. 2535 นะครับสิ้นสุดประมาณปีพ.ศ. 2550 นะครับผมแล้วก็มีการ เพิ่งจัดสร้างเสร็จนะครับแล้วก็ใช้ทุนสร้างสูงนะครับถ้าจะสร้างใหม่แล้วใช้คำว่าสมโภชทิ้งนั่นก็น่าจะหลายสิบปีนะครับผมโอเคลักษณะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีการจัดสร้างทั้งพระเครื่องและก็พระบูชานะครับรุ่นสมโภชพระอุโบสถเฉลิมพระเกียรตินะครับผมพอดีผมหาโบชัวของพระบูชาไม่เจอแต่เจอโบชัวของเนื้อกระเบื้องนะครับที่ออกในปีนั้นเช่นเดียวกันแต่นี้เขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับเรื่องกระเบื้องเซรามิกนะครับรุ่นแรกนะครับมีการต่อโค้ดด้วยนะครับแล้วก็รุ่นสมโภชพระอุโบสถเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ก็ทางวัดโสธรเป็นคนจัดสร้างนะครับน่าจะมีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2550 นะครับแล้วก็ รายได้นะครับก็จะตั้งเป็นกองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถหลังใหม่ทางวัดโสธรนะครับผม ก็คือรุ่นนี้นะครับ ส่วนนี่คือพระบูชาของเขานะครับพระบูชาเนี่ยก็ มีการจัดสร้าง หลายขนาดหน้าตักนะครับมีขนาดตัก3นิ้ว นะครับที่เห็นน่าจะมี5นิ้วตัวนี้ก็มี5นิ้วนะครับ7นิ้ว9นิ้วแล้วก็12นิ้วนะครับส่วนเนื้อที่มีการจัดสร้างก็มีเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อทองเหลืองปิดทองผมก็ได้นำเสนอทั้งเนื้อ ทั้งขนาดหน้าตัก5นิ้วไปแล้วนะครับ9นิ้วก็นำเสนอไปแล้ว12นิ้วก็เคยนำเสนอไปแล้วทั้งเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อ สามกษัตริย์นะครับหรือเนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับองค์ที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยเป็นขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองปิดทองซึ่งเป็นเนื้อ ท็อปสุดของรุ่นนะครับผม องค์นี้เนื่องจากได้มาก็คืออยู่ในซีลเดิมนะท่านมาแบบนี้ฮะอยู่ในซีลเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเปิดดูองค์พระกันนะครับ คู่นะครับ สักครู่นะครับ โอเค เป็นปิดทองอลามนะครับสุดยอดนะครับ ที่ท่านมีตัวองค์ตัวครอบด้านบนมาด้วยด้านเกตนะครับก็เลยโดนกระแทกนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรปปลนะครับรุ่นสมโภชพระอุโบสถเฉลิมพระเกียรติวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับปีพ.ศ. 2550นะครับผม ทางวัดโสธรจัดสร้างนะครับ เพื่อนำรายได้เป็นกองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ หลังใหม่นะครับผมแล้วก็ที่ผมเรียนนะครับรุ่นนี้มีความสำคัญ สามวาระนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเป็นปีมหามงคลที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านทรงเจริญพระชนมายุ80พรรษาในปีพ.ศ. 2550นะครับ อันที่2ก็ใช้คำว่าสมโภชที่ผมเรียนไปแล้วนะครับผม แล้วก็อันที่3ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นภปรของทางวัดโสธรพระบูชาหลวงพ่อโสธรที่เป็นภปรนะครับในหลวงรัชกาลที่9พระปรมาภิไธยย่อนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นในหลวงท่านก็หลวงรัชกาลที่9ท่านก็ไม่อยู่แล้วท่านเสด็จสวรรคตเมื่อ13ตุลาคมพ.ศ. 2559นะครับรุ่นนี้จะเป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่มี ตาฐานพระทิพย์นะครับเป็นภปรรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นนี้คน โอ้เก็บแหลกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ไม่ได้เก่ามากก็ถือว่าไม่กลางเก่ากลางใหม่เพราะปี250ก็ผ่านมาแล้ว18ปีแต่เป็นพระที่น่าสนใจมากๆนะครับพิธีใหญ่มากนะครับ ก็ลักษณะองค์พระด้านหน้าก็ที่ผมเรียนนะเนื่องจากเป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรปปลนะครับก็ฐานพระทิพย์ก็ มีตราพระปรมาภิไธยยอดในหลวงรัชกาลที่9นะภปรนะครับแล้วก็เป็นภปรรุ่นสุดท้ายแหละนะครับหมายถึงว่าหลังจากนั้นทางวัดโสธรมีการจะสร้าง พระบูชาที่มีตราภปรอีกเลยเพราะว่าในหลวงท่านไม่อยู่แล้วท่านเสด็จสวรรคตเมื่อ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 นะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้ก็มีเอกลักษณ์พิเศษคือตรงฐานตรงด้านล่างของฐานก็เขียนว่าสมโภช พระอุโบสถนะครับเฉลิมพระเกียรติวัดโสธรวรารามวรวิหารที่ผมเรียนนะครับว่า ปกติพระบูชาที่ใช้คำว่าสมโภชเนี่ย องค์นี้น่าจะเป็นรุ่นที่2นะครับเพราะรุ่นแรกก็ที่ผมเรียนแล้วคือจัดสร้างในปีพ.ศ. 2518นะครับรุ่นนั้นก็เป็นทางในหลวงรัชกาลที่9ท่านโปรดเกล้านะครับวัดโสธรเป็นพระอารามหลวงนะครับท่านก็ได้มีพิธีใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเชิญ พระเกจิคณาจารย์มากมายพันกว่ารูปนะครับมาที่วัดโสธรนะครับมาฉันภัตตาหารแล้วก็พิธีนะครับผมเมื่อ1 ธันวาคม 2518 แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่2นะครับที่ใช้คำว่าสมโภช เนื่องจากพระอุโบสถหลังใหม่เพิ่งก่อสร้างเสร็จนะครับพระอุโบสถหลังใหม่หลวงพ่อโสธรก็ก่อสร้างในปีพ.ศ. 2535 นะครับ เสร็จประมาณ2550นะครับผมนะครับแล้วก็สักปี2549ก็เสร็จแล้วครับเพราะว่ามีการฝังลูกนิมิตแล้วนะครับนี่องค์พระด้านหน้านะครับ มาดูองค์พระด้านหลังกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองปิดทองนะครับสวยงามทองอลามด้านหลังที่ผมเรียนนะครับก็จะมีเขียนว่าเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเจริญพระชนมายุ 80 พรรษานะครับพุทธศักราช 250 นะครับผมและรุ่นนี้เนี่ย ไม่ว่าพระเครื่องพระบูชาทุกองค์จะมีการตอบโค้ด run number นะครับองค์นี้ก็มีการ ตอบโค้ด run number เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับมี รุ่น เลขนะครับ1974นะครับต้องมีสอเสือจุดนะครับผมรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองก็จะมีสอเสือนำหน้ากับเนื้อสังวสัตว์น่าจะเป็นสอเสือนำหน้ายกเว้นทองเหลืองปิดทองที่จะเป็น สอเสือด้านหลังนะครับแล้วก็รันด้วยเลขไทยแบบนี้นะครับต้องมีนะครับไม่มี ต้องมีนะครับต้องมีนะครับ ก็ปลาค่อนข้างหายากนะครับสวยงามนะครับ ก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไร นะครับไม่ซับซ้อนอะไร โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าใครสนใจดูพระเครื่องพระบูชารุ่นอื่นทางร้านผมก็สามารถติดตามผมได้ทาง Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ชื่อจริงผมเลยก็วรฤทธิ์เจริญลมนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ WORARIT CHAROEN แล้วก็ ROM นะครับผมหรืออีก Facebook ที่ผมสร้างใหม่คือโจพระสตรแปดริ้วนะครับหรือสามารถติดตามผมได้ทางเพจผมก็ได้ก็เพจผมชื่อร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผม ก็ท่านสามารถเข้า Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็ได้นะครับหรือใน Facebook ของท่านลอง search คำว่าร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในนั้นก็มีลงทั้งพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อโสธรล้วนๆนะครับผมก็หลายรายการนะครับน่าจะ300 กว่ารายการนะครับดูข้ามปีนะครับและทุกองค์ก็มีให้เช่านะครับเพราะผมเป็นหนึ่งในนักสะสมนะครับแล้วก็เป็น กรรมการเลขาของชมรมพระเครื่องเมืองแปดริ้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะครับผมหรืออีกซอสหนึ่งที่คนติดตามผมมาก เข้ามาเป็นเพื่อนของผมนะครับใน LINE นะครับ LINE ID ผม joseph.w นะครับ joseph.w นะครับเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับแล้วเข้ามาดูที่โพสต์ LINE ผมก็โพสต์ไว้นะครับ พระเครื่องบูชายาวนะครับ300 กว่ารายการนะครับผมมีให้เช่าหมดนะครับผม แล้วก็ ลองไล่ดูนะครับผมแล้วก็ ถ้าท่านเห็นรายละเอียดพวกนี้นะครับท่านสามารถดูใน Facebook ผมก็ได้ว่าLINE ID ผมอะไรเบอร์โทรผมอะไรนะครับผม หรืออีกซอสหนึ่งที่ผมคนติดตามผมก็คือถ้าต้องการดูเป็นภาพรวมกว้างๆนะครับก็สามารถติดตามที่ช่อง TikTok ผมก็ได้นะครับชื่อโจพระสอนแปดริ้วนะครับในนั้นผมก็ลงไว้แต่ละช่องนะครับแต่ละช่องก็ถ่ายไว้หลายรูปนะครับถ้ามีโบชัวก็แนบโบชัวไปด้วยนะครับและอธิบายสั้นๆว่าเป็นพระรุ่นไหนปีไหนนะครับก็เป็นเพจกว้างๆนะครับ แล้วก็แต่ถ้าต้องการรายละเอียด ถึงรายละเอียดของพระรุ่นนั้นก็สามารถติดตามผมได้ทาง Facebook หรือทาง LINE นะครับหรือทางเพจก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการดูองค์จริงแบบนี้นะครับก็สามารถติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube ผมนะครับชื่อร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับโดยท่านเข้า YouTube นะครับพิมพ์คำว่าโจพระโสธรก็ได้นะครับก็จะเห็นช่อง YouTube ผมและร้านพระเครื่อง โจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับก็มีทริคนิดนึงคือหลังจากคุณเข้าไปที่ช่อง YouTube ผมแล้วนะครับลองหาคำว่า playlist นะครับเพราะว่าใน playlist เนี่ยผมแบ่งหมวดหมู่ให้ท่านได้ดูได้ง่ายๆนะครับมีทั้งพระเครื่องและก็พระบูชาหลวงพ่อโสธรล้วนๆเลยนะครับ พระเครื่องผมก็แยกเป็นหมวดที่ว่าเป็นพระเครื่องที่เป็นหลวงพ่อโสธรที่เป็นเนื้อทองคำนะครับ หรือพระเครื่องที่เป็นเนื้ออื่นเช่นเนื้อเงินเนื้อสามกษัตริย์เนื้อทองเหลืองอะไรทองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็นพระบูชานะครับส่วนพระบูชาเนี่ยก็ผมแยกเป็น2หมวดนะครับเป็นหมวดพระบูชาตั้งแต่รุ่นแรกนะครับที่ผมลงไว้คือปีพ.ศ. 2497เป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเอาในปีพ.ศ. 2497ผมทำวิดีโอไว้ทั้งเป็นพ.ศ. ตรงพ.ศ. โค้งนะครับ แล้วรุ่นที่2 2498ก็ทำไว้แล้วรุ่น3 2503 2504 2505นะครับ2506 2508 2509 2514ทำไว้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ทำไว้จนถึงทั้งปีพ.ศ. 2520นะครับท่านลอง พิจารณาดูเลือกดูนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่า เนื่องจากผมเป็นนักสะสมด้วยแล้วก็มาเปิดร้านพระด้วยนะครับผมก็เลยมีพระ ในที่ผมครอบครองและบูชาไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถมาทำวิดีโอให้ท่านได้ศึกษานะครับเพราะว่าผมเองก็จุดประสงค์ก็คือว่าอยากให้เห็นนะครับว่า จริงๆเนื่องจากผมเป็นคนแปดริ้วนะครับแล้วก็จริงๆผมเกิดพิษณุโลกแต่ผมโตแปดริ้วนะครับแล้วก็แต่พ่อแม่อยู่แปดริ้วตลอดแล้วก็ เราก็อยากเห็นว่าเพราะผมเองก็เป็นเพราะเนื่องจากเป็นนักสะสมเนี่ยผมก็ศึกษานะครับว่าพระบูชาหลวงพ่อโสธรท่านมีรุ่นไหนบ้างพระเครื่องท่านมีรุ่นไหนบ้างเนื้ออะไรออกสร้างปีไหนจุดประสงค์จัดสร้างเป็นยังไงถ้ามีโบชัวผมก็แนบโบชัวไปด้วยนะครับผมก็ศึกษานะครับแล้วก็สะสมเรื่อยรุ่นไหนไม่มีผมก็ซื้อแล้วผมไม่มีเหตุผลในการ ในการเช่าท่านมากมายนะคือรุ่นไหนไม่มีผมเช่าได้ผมเช่าแล้วนะครับแต่บางรุ่นยอมรับว่าถ้ารุ่นลึกๆมากๆเช่นพระเนื้อทองคำเนี่ยปีเก่ามาราคาสูงมากนะครับถ้าถัดจากปี08เนี่ยโอ้โหราคาหลักล้านเลยนะครับหลายล้านเลยนะครับหายากไม่ใช่มีเงินด้วยบางครั้งไม่มาให้เช่านะครับบางครั้ง10 ปีเจอองค์นะครับแล้วราคาเป็นหลักล้านนะครับพระบูชาหลวงพ่อโสธรเช่นเดียวกันนะครับก็บางองค์ไซส์หายากก็หลักล้านนะครับหลายๆล้านนะครับตอนนี้พระบูชารุ่นแรกหลวงพ่อโสธรก็97ก็ไปถึง600,000แล้วนะครับค่อนข้างหายากที่สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็ลองดูนะครับก็เนื่องจากผมเป็นที่ผมเรียนเนื่องจากผมเป็น collector คนหนึ่งนะครับนักพระเครื่องพระบูชาโดยเฉพาะเอาพระเครื่องเนื้อทองคำหรือพระบูชาเนี่ยก็ทำให้สามารถทำ YouTube ได้หลายองค์ท่านก็สามารถมาไล่ดูนะครับ ก็สามารถเลือกเช่าได้เพราะว่า ท่านเป็นหลวงพ่อโสธรองค์เดียวกันนะครับไม่ต้องห่วงท่านองค์ไหนก็ได้นะครับ100 บาท200 บาทท่านก็พุทธคุณท่านดีแล้วก็มองเห็นถึงศาสนาพุทธนะครับผมโอเคก็ หรือก็ ติดตามถ้ามีสนใจก็สามารถติดต่อมือถือผมได้ที่ 0818607372 นะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามในทางเพจผม TikTok ผมด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับพาครอบครัวมาที่แปดริ้วนะครับเช็ค Google นะครับมาแล้วก็มากราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่วัดโสธรนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วก็ลองดูสถานที่อื่นในแปดริ้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยววัดอื่นในแปดริ้วมีมากมายนะครับวัดเก่าแก่มากๆในแปดริ้วก็เป็น วัดเมืองนะครับแล้วก็มีวัดอื่นน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวมากมายในแปดริ้วนะครับแล้วก็แวะมาทานอาหารอร่อยๆในแปดริ้วอาหารอร่อยมากนะครับและของฝากด้วยเช่นกันนะครับก็จะยาวละก็ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ ขอบารมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรคุ้มครองทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ค้าขายร่ำรวยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับ